ครับตลาดใต้ <coughs> เขาก็มีของมาจาก ทั่วๆไปครับนำมาขายนะครับโดยเฉพาะมาจากทางทิศใต้เนี่ย นะครับมาทางเรือ มาขึ้นท่าก็เรียกท่าเรือแดง
ค่ะ
แล้วก็หาบต่อมาขึ้นมาขายเรือเขียวเรือแดง
เรือมอญมีไหมคะ
มีครับ
ค่ะ
เรือเขียวนี่มันจะ โดยมากเป็นชั้นเดียว
อา
ถ้าเรือแดงมันจะสองชั้น ครับไอ้เรือเขียวนี่ก็มาจากทางเหนือก็มีครับ
ค่ะ
แล้วก็มาจากทางใต้ก็มี
ค่ะ
แต่เรือแดงนี่โดยมากมันจะ มาจากทางใต้เพราะว่า ไอ้ทางน้ำนี่มันเป็นความสำคัญในการติดต่อการเดินทางการขนส่ง นะครับ ก็ใช้เรือเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วคนก็อยู่แม่น้ำเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ เพราะว่าริมตลิ่งนะครับเวลาหน้าแล้งนี่มันใช้ ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้มันจะมีตั้งแต่ไอ้ถนน
ดินมันสมบูรณ์
นเรศวรแล้วก็ล่องใต้ไปเรื่อยมันจะเป็นในห้องแถวไม้อะ
ครับ
มีเสาหยั่งไปที่ริมตลิ่งครับนะ และอีกด้านหนึ่งก็ติดถนน คนก็เดินบนในถนนแล้วก็ เลี้ยวเข้าไปห้องแถวนั่นนะครับ
ถนนพุทธบูชา
ครับไอ้พวกนั้นมันจะมีไอ้เสาหยั่งไป
ในน้ำ
ครับ
ในตลิ่งครับ
ในริมตลิ่ง
ครับในตลาดก็ของกินของนั่นนะครับใช่อาหาร ในตลาดมันก็มีตึกแถว
อืมค่ะ
อยู่ใน ล้อมตลาดอยู่นะครับมัน100 ปีจริงแต่ไฟไหม้นะครับไฟไหม้เมืองครั้งใหญ่ ครับไฟไหม้หมด
ฮะ
เหลือแต่เสาโดเดโดเด ไหม้หมด